วัดที่นี่คือ
อ่ะครับผมอ่ะ มันนี่จะมาเบิ่งภูมิ
เป็นมาแล้ว
ขออนุญาตอ่ะ
มันมีเป็นพ่อ
เจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะมาเบิ่งว่า อาจจะมีอหยังอ่ะ
อนุญาตเด้อ
ก็เป็นปูข้ามตาเนาะครับเนาะ
ปู่ปู่ เดินทางมาแม่ครูหอมหวนว่า
ปูข้ามตา เป็นแหล่ง อ่า ตาครับตาตอนนี้ก็
ปู่ชีปะขาวพามาจ้ะ
ครับผม
อืม
ปู่ชีปะขาวพามาบ่ค่ะแม่ครู
อืมปู่ชีปะขาวพามาทั้งพร้อมทั้งปู่ตาปู่บุญคุ้มสามพระองค์ เพิ่นหาเพิ่นอยากมาซอยทางวัดโปรดภายพ่อได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างศาลาสร้างหัวซอยเพิ่นนี่ล่ะ
อืม ครับ อืม
ถ้าเพิ่นมีแนวอยากให้มาดอกก็เลยอยากขออนุญาตเจ้าที่เพิ่น
ครับผม
ถามว่าสถานที่หมองนี้สิปู่หมองสิได้เฮ็ดพิธีจังซี่นะ ค่ะ พ่อให้ลูกให้หลานสายบุญผู้ใดโชคได้ลาภได้โชคได้มันได้ช่วยกันสร้างมันบ่ล่ะ เพิ่นเป็นวัดป่าเพิ่นก็บ่ทันมีหยังเนาะมันเพิ่นก็อยากสร้างแต่ว่ามันบ่ทันแล้ว
อ๋อค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นก็อยากสร้างจังซี่เนาะ
อืม
แรงมันดลบันดาลยังปู่ก็เลยพามาเบิ่ง
ครับผม
พามาเบิ่งปู่ก็เลยว่า พ่อสิไปอีกสิไปซอยสร้างจังซี่นะปู่ว่า
อืม อันนี้ปูปูอัน
ปู่ชีผ้าขาวเราว่า
อ๋อค่ะ
เราก็ว่าไป พ่อสิพาไปว่าซั่น นี่ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง ผู้ข้าขออนุญาตบาดคำเด้อปู่ว่าสิ ปู่ชีปะขาวเพิ่นพามาล่ะในสถานที่นี้บ่ปู่สิตั้งพิธี ขออนุญาตเด้อปู่ให้ปู่ให้ให้ อย่าให้เมียไหลเด้อปู่เด้อ
<laughs>
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อลูกหลานบ่ได้มารบกวนมาทำมาสายหยังอยากมาซอย ให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภมีโชคมีงาน
ไม่ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณแห่งนี้ สิได้เฮ็ดพิธีอยู่หม้องนี้เด้อปู่ ลูกหลานผู้เกิดใหม่วัยรุ่นก็บ่รู้จักสิไปตั้งสถานที่ได้ให้ปู่ อืม มึงดีบ่แม่นเด้อลูกบ่แม่นมึง
อืม
อืม
มองได้เนาะปู
ทางคุณเด้อลูก
ข้างไหนล่ะปู
ตรงหน้า
ข้างหน้าก็สีบ่ปู
สารบ่
บ่แม่นลูกทับไปอีก
ต้นไม้
แม่นลูกแม่นแม่น
ต้นไม้บ่ปู
อืม
อ่า
ตรงมีนาค แม่นมีต้นไม้นะลูกมีต้นไม้อยู่
โอ้ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ต้นไม้นี่
ถูกต้องมองหันแล้วลูกเด้อ
เอาโต๊ะตรงนี้เลยเนาะ
ไปเฮ็ดพิธีมองหันลูก อืม
โอ้ครับผม
ทำพิธีมองหันมึงบ่แม่นลูกบ่แม่นเด้อลูกเด้อ
ต้นนี้ อ่า
อืมเป็นหยังลูกเป็นหยังข้างหน้า
ไปตรงนู้นค่ะ ข้างหน้าเลยบ่ปู
ข้างหน้าเลยลูก
ข้างหน้าบ่เจ้าค่ะ
อืมนั่นแหละลูกไปทางคุณแล้วลูก
ด้านหน้าเลย มาทำตรงนี้เนาะ
อืมเฮ็ดมาค่ะแล้วลูกถึกแล้วลูก ถึกแล้วลูก อืม
ข้างในก็มีเลย
อ๋อค่ะ
ข้างในมันเป็นศาลาเก่าอยู่
เป็นไดแล้วเป็นเรื่อง
มองหันมองหัน
เป็นสีว่าเถอะ
อืมมองหัน
ครับผม
อืม
แล้วก็เป็นสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะที่อ่าผู้เพิ่นว่า
เดี๋ยวได้เดี๋ยวสิขนของมา
ที่ทำพิธีคือ
นี่ล่ะมัน
center คือตัวนี้ครับผมจุดนี้แห่งนี้
ก็เอามอง
ปูสีมาทางนี้เนาะ
อืมข้างนี้ละมองนี่ละ
อืม
อันหนาทางไหนนะปู
อย่างว่าข้าง
ข้างหน้าปูฤาษี
มากินนี่นี่ ดีเลย
ตอนข้างนี้นะครับ
นี่ละโอ้ปูคนอยู่หนีบ่ได้
อืมภูมิมันที่นี่
เฮ้ย
อ่า
แม่นปูเราอยู่นี่เนาะ
นะครับผมภูมิมันที่นี่เนาะ
แม่นเราให้อยู่นี่แม่นถูกต้องแล้ว
อ่าก็คือ
นี่ล่ะของแท้เลย
เลยมาทำพิธีอยู่สถานที่
อืมเขาจะเอาข้าวเอาย่างใส่จานข้าวน้อยมาถวาย
แห่งนี้นะครับเนาะ
เอาปานนี้ไผเพิ่นปัดกวาดนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ่านี่ครับได้แล้ว อ่า center เนาะ center ก็คือหมองนี้ อ่าเนาะ หมองเพิ่นที่ได้
น้ำเข้าขวด
ทำพิธีก็คือหมองนี้ครับเพิ่นเลือกไว้แล้ว นะครับเนาะอ่า
ที่ก็สาธุค่ะผู้บุญคุณ มามาเด้อปู่เด้อ ขออนุญาตบาทคำบาท สถานสถาน บ่แม่นจะบอกบ่แม่นจะว่าเด้อปู่เด้อ จากเรา จากเราจากเรา
ได้สิ่งที่ดีเนาะ
อืม เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปดครับ
สาธุสาธุ
อื ม
สามตัวเก้าสี่แปดครับ
เก้าหนึ่ง
สองตัวเก้าหนึ่งครับผม สามตัวเก้าสี่แปด สองตัวเก้าหนึ่งครับ
ลมแรงมากค่ะท่านผู้ชม สาธุ
โอ้ ใครมาถัดเด้อ ได้ยินไปบ้านเนี่ย เก้าสี่แปด ได้ยินไป
เก้าสี่แปดครับผม
เออ เก้าสี่แปด ปูที่ตะขาวบอกเก้าสี่แปด
ได้กลับบ่ล่ะปู่
เก้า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 หนึ่งเก้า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 หนึ่งเอาคือว่าจะเก้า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 หนึ่ง
ย้ำย้ำแล้ว
ว่าจะสี่
ย้ำแล้วย้ำอีกครับผม
เก้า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 หนึ่ง
เก้าเก้าเก้า
เออ เออ ได้ยินไป นั่งนั่งนั่งได้ยินไป
ได้ยินแล้วปู่ได้ยินแล้ว
คักหลายคักหลาย คักหลายบาท คักหลายบาท เออจะกินแล้วนะ เราว่าได้ถามกิน จะกินแล้วใครรู้
สามตัวเก้าสี่แปด
นี่แหละ
สองตัว
โอ้
เก้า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 หนึ่งครับ
มันเฮียว่ะไอ้ปากหัว
หรือว่าเก้าหนึ่งครับ
ปากปากหัวพ่อปาก
สี่แปดครับ ขอตัว
โอ้
นะครับเด้อ ปู่บอก
จากนั้นอีกอย่างไรมากอ่ะ เจ็ดโตแดงๆเก้าเก้าเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
เก้าเก้าเก้า
เก้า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 
สาธุ
ตัวแดงๆครับผมตัวแดงๆ
อ้าวแช่หวาน แช่ผัก ปาเท่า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 แช่ผัก เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าท้องคนเขาเจ้ามันทำดีครับหวานเยี่ยมคนขาเข้าใจหลายเอาเราขาเทวดา มารับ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  ไอ้ให้ลูกหลานโชคหวานบาดเนี่ยเออแต่ช่วยกันกินกันทานพระลูกเด้อมาช่วยกันทางเออมาช่วยทางกันเนี่ย วัดโนนจำปา วัดป่าโนนจำปา ว่าจังที่นี่เนาะ วัดป่าโนนจำปา เอาเป็นอายุนี่ล่ะเห็นไหม
เย็นดีปู่เย็นดีครับ
อ้าวไม่แต่ต้นไม้ยังวะ ดีหลายนั่งสมาธิใจดีเลย เออเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องเขาก็ดีคักสีคักลูกเพราะไม่ธรรมดาแล้วลูกเด้อ เออ เราคำไหนก็เฮ็ดคำนั่นแหละเด้อลูกเด้อ พักกันเฮ็ดพักกันทางช่วยกันเด้อลูกเด้อ เออช่วยกันลูกช่วยกันช่วยกันทาง
ปูคันได้สามตัวตรงๆก็ได้สร้างเด้
เออ
อ
พ่อกับพระอีดามานี่ละปูที่ปะขาปูบุญคุ้มปูตาเออน้ำมากก็ได้
บ่ให้ขึ้นบ่ให้ลงเด้พอ
มาจากซอยทางซอยกันทางทะละซอยทางน้ำวัดน้ำบ้านทะละ
พอให้แกล้งขาวดาวบทบ่ให้ขึ้นบ่ให้ลงเด้ลูกหลานกับบ่ใครพากันมีปัจจัยปานใด
เอาแล้วแต่สิพากันคืนแล้วแต่สิพากันล่องป่าเอา
คันขึ้นมันบ่ได้หลายเด้พอมันสิบ่
เอาแล้วแต่สิพากันคืนพากันล่องฉันตัวเอาของบอกแล้วนะแล้วแต่สิคิดเอาฉันตัวเห่าพ่อแข้ง
โอ้ยพอ
เขาได้ยังว่าเขาจับอีหยังลูก อีนั่งอีนั่งนกจันแว่นว่ารู้เรื่องรู้เล่าหยัง
เขาอยู่ปัจจัยน้อยปู
มันบ่หน่อยแต่มันไม่คือเก่าเราได้เราสิเชื่อนะ
คันขึ้นลงหลายหลายมัน
หลายคือเก่า
ขึ้นลงหลายมันบ่ได้หลาย
หลายคือเก่าเปิดกุเด้อปู
เออแม่ว่ากับหลายคือเก่า
ปูเปิดกุเด้อ
ก็เปิดให้แล้วดิเอาทำไมเอา เก้าสี่แปด
ปูย่ำด้วย
เก้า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 หนึ่ง เขาจังหวะเจ้า
<laughs>
อ๋อ
นั่นเองว่าได้กินว่า
อ๋อ
อืม
เออก็ว่าจังสันกว่า
เอาจังสันบ่พอ
เออว่าจังสี่ละ เออ
<laughs>
ว่าจังสันกว่าแม่นว่า
เอาเอาก็เอาตัวพอว่าพอว่าก็ว่าตัว
เออ เออเอาจังสันละ เอาเอาเอาได้มีโชคไม่หลานมีโชคไม่ลาบน้ำกันแล้วลูกหลานเด้อ
สาธุ
เอาแต่ว่าซอยพันเฮ็ดพันทางแล้วละเอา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 จังสันเด้อลูกเด้อ
สาธุ ให้แกล้งขาวดาวบทเด้อพอเด้อสิบพรรษาหาบรรลือเด้
ไอ้นั่งหลักก็ว่าไปสะพานบุญหายเพิ่นหาตัว
อ อืมผู้ขาก็สิเป็นสะพานบุญให้นี่ล่ะ
เออก็ได้บุญหลายขายเงาเลยว่าละไหม
ขอบารมีเด้อพ่อเอ้ย
เออ ได้ว่าละไหมเบอร์ที่ว่าขาวโอ้บุญคุ้มผู้ตามาละเพิ่นพาน้ำมากก็ได้อืมมาเกิดมาขายลูกหลานกันละเออ
ขอบารมีเปล่งบารมีให้ลูกให้หลานตัว อืมให้โปรดให้พายลูกหลานตาดำๆนี่เป็นตะเลียโตนคัก
เจ้าที่เจ้าฐานเขาก็อนุญาตแล้วเออเว้าเขาละละว่ายากหรอกพอเว้าแล้วลูกมันไม่อยากหรอก
อืมสาธุ สาธุ
เอาได้ถ้ากันเนี้ยได้แล้วก็ได้
สาธุ
มานั่งเฮ็ดหยังเธอรอดแค่ไหนไป
ครับผม ที่แน่ก็สามตัวเก้าสี่แปดกับ
นั่งเฝ้าปู
ตั้งท่าน
ล่างสองตัว
ไม่ได้เฝ้าหน้าดอกเฝ้าพ่อ
เก้าหนึ่งครับผม อ่าเก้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 าหนึ่งครับผมเนาะ
พ่อว่าไหนเฝ้าหน้าดอกนี่
ตามนั้นได้อครับเด้ออ่า
เฝ้าไปแล้วนี่
อ่าผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะ
เอาตั้งท่านละลูกเอาตั้งท่านละลูก
ขั้นมักขั้นชอบก็ตั้งลงทุนครับผมเนาะตามนั้นได้อครับเนาะขึ้นอยู่กับโชควาสนาของไผของมันครับผม อ่า เอฟ ซี แม่ครู่หอมหวนเนาะมันมาเปิดภูมิมื้อนี้ อ่า อยู่วัด ป่า โนนจำปาครับ อ่าปูคำตาครับผมเพิ่นจะมาสั่ง นี้นะครับเนาะ งวดแรกนะครับเด้ออันนี้เป็นงวดแรกครับผม ตามนั้นเอา ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ